ฟันยาว ใบโค้ง ตัดแต่งพุ่มง่าย คม ตัดสบาย น้ำหนักเบา กับเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ไร้สาย สิบสี่ นิ้วรุ่นใบโค้ง ช่วยให้งานตัดแต่งพุ่มไม้ทรงโค้ง ทรงกลม ทรงกรวย เป็นเรื่องที่ง่ายดาย ตัดได้ทรงตามที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว เซฟแรง ประหยัดเวลา ด้วยมอเตอร์แบบ Outer Rotor แรงกว่า torque หนัก ทำงานด้วยความเร็วคงที่ ใบมีดลับคมสองด้าน ทนทานด้วยเหล็ก เอส เค ไฟว์ ความเร็วช่วงชัก สามพันสี่ร้อยแปดสิบ ครั้งต่อนาที มาพร้อม Safety Switch ป้องกันการเปิดเครื่องโดยไม่ได้ตั้งใจ ปลอดภัยหายห่วง ควบคุมความเร็วและแบตเตอรี่ในการทำงานได้อย่างเหมาะสม กับสวิตช์เปิดปิดแบบ trigger เต็มกำลังแรงด้วยแบตเตอรี่ พี ยี่สิบ ปลอดภัยด้วยการ์ดกันกิ่งไม้ มีช่องอัดจระบีจากภายนอก ทำให้การบำรุงรักษาก็ง่ายขึ้นเยอะ หรือหลังจากใช้งานเสร็จฉีดพ่นด้วย พี เค สี่สิบ เพียงเท่านี้ก็ใช้งานกันได้ยาวๆเลย อยากได้ทรงไหนจัดให้ได้ทุกทรง กับเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ไร้สาย สิบสี่ นิ้ว รุ่นใบโค้ง
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง